คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็มีสูตรเด่นค่ะ สูตรเลขท้าย 2 ตัวบน สูตรนี้จะเดินมาทั้งหมด เจ็ด งวดนะคะ สูตรนี้จะใช้หลักแสนบวก สิบ หน้าครั้งที่ หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่ สอง ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก สอง บวก สอง บวก สาม บวก หนึ่ง หรือสามารถนำผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มาเทียบกับตารางเทียบสูตรด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถจดตารางเทียบสูตรหรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาคำนวณสูตรนี้นะคะ เรามาดูสถิติย้อนหลังของสูตรนี้ทั้ง เจ็ด งวดกันก่อนค่ะ สถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะใช้หลักแสนนะคะ บวก สิบ หน้าครั้งที่ หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่ สอง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก ศูนย์ บวก สอง บวก สอง บวก สาม บวก หนึ่ง นะคะ หรือนำไปเทียบในตารางเทียบสูตรนะคะอ่าเรามาเริ่มสถิติงวดแรกนะคะ งวดแรกก็คืองวดที่ออก ห้า สอง เก้า เก้า สอง สี่ และ สอง ตัวล่างออก เก้า เจ็ด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงวดที่สูตรนี้เดินงวดแรกนะคะ ผลการคำนวณนะคะ ห้าบวกสามได้แปดนะคะ แปดบวกหกได้สิบสี่ เราก็นำเลขสิบสี่นะคะ มาบวกเลขคงที่ สิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่ตัวท้าย สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หกนะคะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ เลขเด่นคำนวณได้ สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ผลการออกรางวัลนะคะ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง งวดนี้นะคะ สองตัวท้ายออก สี่ หนึ่ง ก็เข้ามาทั้ง สองตัวนะคะ สองตัวท้าย สี่ หนึ่ง งวดที่สองนะคะ ที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้ เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า นะคะ ผลการออกรางวัลนะคะ ออก เจ็ด เจ็ด สี่ งวดนี้เข้ามาสามนะคะ เพราะว่าเลขเจ็ดเป็นเลขเบิ้ลนะคะ เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ งวดที่สามค่ะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปดผลการออกรางวัลนะคะสามตัวออกสอง สอง เจ็ดค่ะ งวดนี้ก็เข้าสามหลักนะคะเพราะว่าเลขสองเป็นเลขเบิ้ลนะคะ งวดที่สี่ค่ะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะคะผลการออกรางวัลเจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามงวดนี้นะคะเข้ามาสองตัวท้ายนะคะศูนย์ สามค่ะ งวดที่ห้านะคะที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้านะคะผลการออกรางวัลค่ะแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดนะคะ อ่างวดนี้เข้าสามนะคะ เก้า สาม แปดค่ะ งวดที่หกค่ะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้สี่ หก แปด หนึ่ง สองผลการออกรางวัลนะคะห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หกค่ะงวดนี้นะคะเข้าที่สี่ สี่ หกนะคะ งวดที่เจ็ดค่ะที่สูตรนี้เดินนะคะ ก็เป็นงวดล่าสุดนะคะ ผลการคำนวณนะคะได้หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้านะคะผลการออกรางวัลศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า งวดนี้ออก เอ่อเก้า ห้านะคะสองตัวบนนะคะเก้า ห้า เก้า ห้านะคะเลขท้ายสองตัวนะคะ เราก็จะมาคำนวณในงวดปัจจุบันเลยนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ วิธีการคำนวณนะคะก็จะใช้หลักแสนนะคะบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งและร้อยท้ายครั้งที่สองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกสามบวกหนึ่งค่ะ หลักแสนของเราก็คือเลขศูนย์นะคะ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม และ ร้อยท้ายครั้งที่สองก็คือเลขสามค่ะ ศูนย์บวกสามได้สามนะคะสามบวกสามได้หกค่ะ เราก็ได้เลข มาได้ที่เลขหกนะคะบวกมาได้ที่เลขหกเราก็นำเลขหกนะคะมาเทียบกับตารางเทียบสูตรด้านข้างนะคะเลขหกเราก็มาเทียบกับตารางช่องเลขหกนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ก็คือเลขหก แปด ศูนย์ สาม สี่นะคะ หก แปด ศูนย์ สาม สี่ถ้าเพื่อนๆไม่เทียบตารางเพื่อนๆก็สามารถนำเลขหกนะคะมาบวกกับเลขคงที่ของเราได้นะคะหกบวกศูนย์ก็ได้หกนะคะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์นะคะศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ค่ะมันก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวกันนะคะก็คือเลขหก แปด ศูนย์ สาม สี่นะคะ เพื่อนๆจดตารางเทียบสูตรไปได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ทีนี้แอดมินก็จะนำเลขเด่นนะคะมาจับคู่ชุดให้เพื่อนๆนะคะ คู่ชุดของเรานะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรเลขท้ายสองตัวบนนะคะแอดมินก็จะจับสองตัวให้นะคะเพื่อนๆก็ไปกลับเอานะคะคู่ชุดเราก็ได้ หก แปด หก ศูนย์ หก สาม หก สี่นะคะ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ สาม สี่ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของคู่ชุดนะคะเลขท้าย สองตัวบนค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ค่ะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ